เป็นโอกาสที่หายากมากๆ เรียกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างมีเกียรติ
ชีวิตของชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงในประเทศอื่นๆ ชอบมากเลยอาชีพนี้ได้เป็นตัวแทนประเทศ
เราก็ต้องไปอยู่ห่างบ้านห่างเมืองครั้งละสี่ปี
The more I understand what she's doing, the more I realize that, you know, being a diplomat is a very noble job to do.
คุณไม่มีเส้นนะคุณไม่ผ่านหรอก
สติค่ะ อันนี้เล่าได้ใช่ไหมคะ อันนี้เล่าได้ใช่ไหมคะ
งานที่นี่สนุกค่ะ สนุกค่ะ
กับระเบิดกับระเบิดกับระเบิด
ยางแบนยางแบน
ต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด
เบื้องหลังของการทำงานนะครับ เรายังให้ความสำคัญเรื่องของการจัดจานให้มีความสวย
มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมาก มันเรียกว่าหายเหนื่อยหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับนะฮะ
ภาพนั้นยังติดอยู่ในวันนี้ แล้วคิดว่าการต่างประเทศทำได้เยอะ
กระทรวงเรา proudly present นะคะ
นักการทูต The Series หนึ่งทุ่มตรง ช่อง MFA Thailand Channel